สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเด่นนะคะกับ recap ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ นะคะอ่าเด่นจะลง recap ก่อนแล้วก็ลง react นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะอ่าก่อนอื่นแสดงความยินดีกับโรงเรียนอ่าปทุมวิไลด้วยนะคะอุ๊ยดีมาก แล้วก็ เอ่อเสียใจกับน้องโรงเรียนน้ำพองด้วย แล้วก็สู้ๆใหม่ลูกวันนี้หนูทำให้พี่แบบกรี๊ดได้สนั่น จนแบบนิติคอนโดน่าจะมาเคาะห้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ เสียดายอ่ะเออถึงแม้ว่าไบรอันตอนจะพูดว่าไม่มีใครเสียดายแล้วก็ตาม แต่เราก็เสียดายอยู่ดีเนาะเอออ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่า โรงเรียนปทุมวิไลเนี่ยทำให้เราเพลิดเพลินกับโชว์เขาจนเราแบบ เราไม่รู้จะติอะไรอ่ะ แล้วเราไม่รู้จะหาข้อผิดพลาดกับเขาตรงไหน เราชอบการเก็บรายละเอียด detail ของเขามากๆเลย ไม่ว่ากระทั่งชุด การเต้น ลายเต้น หรือแม้กระทั่งการใช้พ็อปพัดเงี้ย ก็จีน ชุดก็จีน ชุดตัวเอกก็จีน คือดูยังไงมันดูชัดเจนว่าจีน แล้วการใช้เรื่องราวมาร้อยเรียงให้เกิดเป็นเรื่องเนี่ย เราชอบมาก เขาเหมือนเอาความเชื่อหนึ่งความเชื่อเนาะ เอ่อ เรื่องด้ายแดงเนี่ย มา ทำเป็นเรื่องใหม่ เขียนพล็อตใหม่ ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เอ่อ คนเราเนี่ย มัน มันมีด้ายแดงที่ผูกเข้าหากัน ถ้ามันเป็นคู่กัน สุดท้ายแล้วมันต้องมาเจอกัน แม้ว่ามันจะถูกพลัดพรากจากกัน วันหนึ่งมันก็ต้องกลับมาเจอกันอีก ซึ่งเขาขมวดเรื่องราวอ่ะ เข้ามาจบ แล้วการที่เราดูโชว์ของปทุมวิไลเนี่ย ขอบอกตรงๆ แบบ แบบยกมือสามนิ้วเลยว่า ดิฉันเพลินมาก แล้วรู้สึกว่าจบเร็วมาก น้องๆทุกคนเก่งมาก น้องเนี่ยเก่งถึงแบบ เอาจริงๆนะ สามโรงเรียน สี่โรงเรียน อาจจะว่าสี่โรงเรียน จะให้สี่โรงเรียนที่มีลายเต้นที่สวย แล้วหนึ่งโรงเรียนที่เรารู้สึกว่ามีลายเต้นที่สวยคือโรงเรียนปทุมวิไล แล้วการเต้นของน้องเขาเนี่ยมัน มันพร้อมเพรียง มันไปด้วยกัน compose ต่างๆ เอ่อ blocking ต่างๆ เขาทำได้ดี แล้วเขาทำ stage ให้รู้สึกว่า มัน มันไม่ใช่ stage อะ มันคือ มันคือฉากของ เรื่องราวที่เขาจะเล่าอะ มัน มันทำได้ดีมากจนเรารู้สึกว่า มันดีอะไรขนาดนี้อะ ความพร้อมเพรียง ความ อะไรเขาทำได้ดีจน จนเรา เรามองไม่เห็นความผิดพลาดของเขา แล้วไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นความผิดพลาดอย่างเดียวนะ เราไม่เห็นแม้กระทั่งสีหน้าความกังวลของน้องเลย สำหรับแดนเซอร์ อินนง inner สีนงสีหน้าแดนเซอร์ดีมาก แล้วตัวเล่นคือ คือจะเรียกว่าแบก ก็ ก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นตัวเล่นที่ไม่ทำลายโชว์ เข้าใจไหม มันจะมีตัวเล่นที่ตัวเล่นเด่นมาก เด่นจนแบบเราลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมโชว์ ลืมลายเต้น ลืมอะไร ลืมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่าผู้ทำลายเวที คำนี้มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆพูดขึ้นมาเองนะ มาจากฮิตาชิมะมายะ คุณครูสึกิฮาเงะเป็นคนบอกว่าถ้าเล่นบทอะไรแล้วทำให้หนังหรือโชว์นั้นน่ะ คนโฟกัสแค่คนคนเดียว ไม่ได้โฟกัสทั้งโชว์อ่ะ คนคนนั้นน่ะมีพรสวรรค์ แต่ข้อเสียคือเป็นผู้ทำลายเวที แต่น้องคนนี้คือทำให้เราโฟกัสน้องได้ และก็โฟกัสโชว์ได้ ไม่แย่งซีนโชว์ ไม่ทำให้ คือตัว ตัวเอกเด่นนะ แต่ไม่แย่งซีนโชว์ เธอเข้าใจไหม โชว์ก็ดี ตัวเอกก็ดี คือองค์รวมดี อินนง inner น้องดี แล้วน้องเต้นได้อีกอ่ะ โอ้โห ถ้าน้องร้องได้ร้องเองนะ สู้กับปากน้ำปราณได้เลย คือนี่แบบ ไม่รู้อ่ะ นี่แบบอวยเลยอะว่าดี ชอบ ชื่นชอบเลย สำหรับโรงเรียน เอ่อ อ่ะ มีข้อติอีก เอ่อ อย่างหนึ่ง สำหรับโรงเรียนปทุมวิไล คือแอบแปลกใจนิดหน่อย เพราะว่า อ่า เพลงมันจะบอกว่าขออย่าพบคนหลายใจ แต่ว่าตอนจบเนี่ย มันจบด้วยการสุดท้ายเขาก็ต้องมาเจอกัน แล้วผี เอ่อ ผีนางเอกเนี่ย ก็เอาเขาไปอยู่ด้วยกันในโรง มันก็เลยดูขัดแย้งกันกับว่า ถ้าชาติหน้ามีขออย่าพบคนหลายใจ มันก็เลยรู้สึกว่ามีคอนฟลิกต์กับเนื้อเพลงตรงนี้นิดนึง เพราะสุดท้ายแล้วก็พบกันอยู่ดี แต่มันอาจจะเป็นการตีความของคนคิดงานก็ได้ ซึ่งถ้าถามว่า เอ่อ มีตัวอย่างให้เราเห็นไหมกับการตีความกับบทเพลง อย่างเช่นของน้องนิวอย่างเงี้ย ถ้าชาตินี้ ถ้าชาติหน้ามีอยากขอพบคนหลายใจเนี่ย ก็ให้กินยาเบื่อแล้วตายกันไปทั้งหมดเลย เหลือฉันคนเดียวเชิดๆสวยๆ แล้วฉันไม่แคร์ อันนั้นฉันรู้สึกว่ามันคอมพลีทกว่า แต่อันเนี้ยมันคือ มันอาจจะด้วยคำว่าด้ายแดงอะเนาะ มันก็ต้องกลับมาเจอกันแล้วก็ผูกกันอยู่ดี มันรู้สึกว่าทำไมอะ ฉันไม่อยากเจออะ แล้วทำไมจะต้องมาเจอ แล้ว แล้วผีก็รู้สึกว่า เหมือนก็อยากเจออะ ทั้งๆที่เนื้อเพลงบอกว่าไม่ได้ไม่อยากเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ผีมันมาเจอด้วยความแบบเหมือนเหมือนแรงแค้นน่ะไม่ใช่แบบอยากเจอด้วยความเสน่หาอันนี้ก็พอเข้าใจได้โดยรวมเราว่าปทุมวิไลปีนี้มาได้ดีมากแล้วก็ทำการบ้านมาดีแล้วก็ไม่ผิดเลยที่จะเข้ารอบเนาะทำโชว์ให้เรารู้สึกว่าอ้าวจบแล้วเหรอ ทำไมอ่ะทำไมจบเร็วอ่ะ คือเราดูเพลินมากดูเพลินมากๆลายต้งลายเต้นดีหมดชุดเชิ้ตถูกหมดติ๊กถูกทุกข้อ ถ้าจะทำจีนทำญี่ปุ่นต้องทำให้ถึง prop ต้องทำให้ถึง ฉากต้องทำให้ถึง ปทุมวิไลทำถึงมากเราไม่ได้ไปโฟกัสถึงรองเท้าน้องนักแสดงผู้ชายเหมือนครูเบิร์ตนะเพราะเราไม่เห็นไดไอมันกลบ แต่ องค์รวมอ่ะ มันกลิ่นอายจีนแล้วมันทำให้เราไม่ประดับประเดือ กับการเล่าเรื่องของเขากับการที่เขาหยิบจีนมาเล่าในลูกทุ่งเลยแม้แต่น้อย ฉะนั้นแล้วเรารู้สึกว่า เขาทำผลงานออกมาได้ดีฉันชอบจริงๆฉันชอบมากสำหรับโรงเรียนน้ำพองนะคะต้องบอกเลยว่า เก่งมากแล้วเก่งแบบเก่งจนทำให้เราเซอร์ไพรส์คือถ้าเป็นโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยมาประกวดเนี่ยเราจะไม่เซอร์ไพรส์เท่ากับโรงเรียนน้ำพองเพราะว่าเราพอจะทราบดีว่าโรงเรียนแก่นนครเนี่ยเขาจะมีคลาสบัลเล่ที่โรงเรียนแต่ว่าโรงเรียนน้ำพองเนี่ย เราไม่เคยได้ยินไงเออคือแบบคือเราก็เป็นเด็กขอนแก่นเนาะเราก็ไม่เคยได้ยินว่าน้ำพองเขาสอนบัลเล่หรอ ซึ่งทักษะบัลเล่เขาดีมากแล้วเขา เราเคยตั้งคำถามนะว่า เมื่อไหร่ศึกษานารีจะใช้รองเท้า เอ่อ เป็นแบบ point point shoe มามาเล่นคือระบำปลายเท้า คือรองเท้าบัลเล่ต์เนี่ยมันจะมีสามแบบเนาะมันจะมีแบบ เอ่อ soft shoe แล้วก็แบบกลางระหว่าง point กับระหว่าง soft แล้วก็มี point ที่เป็น เอ่อระบำปลายเท้า ซึ่งเราเห็นน้ำพองตัวที่เป็นเมียน้อยใส่แล้วเต้นเราก็รู้โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ คือมันเป็นรองเท้าสำหรับคนที่เรียนบัลเล่ที่มีทักษะบัลเล่แล้วแล้วก็กล้ามเนื้อแข็งแรงนะถึงจะใส่ point shoe แล้วก็เต้นแล้วการยกการใช้ movement ต่างๆทำได้ดีมากการเล่าเรื่องการสื่อสารทำได้ดี แม้กระทั่งท่าร่วมรักของเขาเนี่ยที่ใช้ dance เข้ามาช่วยเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วก็ทำได้แบบดีมากๆอ่ะทำให้เรานึกถึงเอ่อโรงเรียน ทีปังกรใน ซีซั่นที่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เอ่อ choreo คือใครอุกราบนะคะใครคือ choreo ช่วย บอกให้ดิฉันรู้หน่อยว่า เอ่อ พอดีผมทำโชว์นี้นะ พอดีว่าฉันทำโชว์นี้นะ อยากจะบอกเลยว่าคุณเก่งมาก คุณเก่งมากจริงๆ ทำโชว์ได้ดีมาก แล้วการดำเนินเรื่องทุกอย่าง แม้กระทั่ง symbolic ต่างๆ เขาคิดออกมาได้ดีมาก แล้ว เราจนเรารู้สึกว่า ถ้าจะแพ้อาจจะแพ้ไปที่นักร้อง หรือว่าการเลือกเพลงด้วยซ้ำ อืม มันน่าเสียดายมากเลยอ่ะ แต่จริงๆเนี่ยเรา เราไม่ได้ติดนะ เพราะตอนแรกเราฟังเพลงเสกโลโซ เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นเพลงของพี่เสก ตอนที่น้องร้องเพลงที่สองอะ มารู้ตอนช่วงท่อนฮุกด้วยซ้ำว่า เอ้า นี่มันเพลงเสกโลโซนี่นะ สำหรับเราเราเองรู้สึกว่าเราไม่ได้ติดกับการที่เอาเพลงมาแปลงเลย อืม แล้วก็ เอ่อ ดนตรีก็ ก็ดี ก็แน่นดี แต่มันอาจจะไม่ถูกใจของคุณครู ก็เท่านั้น ซึ่งเราโคตรเสียดายน้ำพองเลยอ่ะ คือแบบถ้าน้ำพองไปเจอคู่อื่น ที่ไม่ใช่เจอปทุมวิไลก็อาจจะชนะ แต่แบบ แต่มันไปเจอปทุมวิไลอ่ะ มันก็เลยแบบ มันก็เลย มันก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรอ่ะ เออ ก็เขาก็คงจะเลือกคนที่ผิดพลาดน้อยที่สุด เพื่อที่จะเข้ารอบ พูดแล้วยังขนลุกเรายังรู้สึกเสียดายกับ กับน้ำพองอยู่เลยเนาะ เพราะว่า skill เขาดีมาก แล้วการตรงการเต้นเขานี่คือแบบ โห เขาขนมาเต็มอ่ะ เป็น contemp เป็นบัลเล่ ทำได้ดีแล้ว inner นักแสดง ไม่ว่าจะเป็นเมียหลวง เมียน้อย ผู้ชาย inner ดีหมด ไม่ผิดเลย ขออนุญาตติ๊กถูกทุกข้อ การแบบ การให้ตัวเล่นเปิดมาเห็น แล้วค่อยรู้สึกเนี่ย อันนี้โคตรแบบ นี่คือเทคนิคของละครเลยอะ เพราะว่า ถ้า ถ้าไม่เห็นแล้วรู้สึกก่อนเนี่ย อันนี้คือเฟก แต่อันนี้คือเปิดมาเห็นแล้วรู้สึก แล้วเสียใจ แล้วไม่รู้จะทำยังไง คือแบบ โอ้ ถือว่าคิดงานดี คิดงานละเอียด เรา เราชื่น ชื่นชมโรงเรียนน้ำพองมากๆอ่ะ ชื่นชมไปถึง ผู้ ทำวง ชื่นชมไปถึงคนคิดโชว์ แล้วก็ฝึกสอนน้องๆ เพราะว่าเราเชื่อว่า น้ำพอง เอ่อ ปีที่แล้วกับปีนี้มัน มัน มันเห็นความเปลี่ยนแปลงมากๆเลย ไม่ได้หมายความว่าปทุมวิไลไม่เปลี่ยนอะ ปทุมวิไลก็เปลี่ยนมาก แต่บังเอิญมันมาเจอกัน แล้วบังเอิญว่าเขาอาจจะหาความผิดพลาดมา ตัดสินว่า ใครผิดพลาดมาก ใครผิดพลาดน้อย ก็ได้เข้ารอบไป เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้ำพองด้วย แล้วก็ ยินดีกับปทุมวิไลด้วยแล้วเป็นโรงเรียนที่น่าจับตาอีกหนึ่งโรงเรียน ซึ่ง รอบหน้าเป็นเขาสวนกวางกับขามสแกไหมเออน่าน่าจะใช่เนาะมาเจอกัน ก็ลุ้นอีกว่าใครจะได้เข้ารอบเพราะเขาสวนกวางเคยมารอบหนึ่งแล้วเนาะปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยากอยากดูตัวอย่างแล้วว่าแต่ว่าเราก็ react วันศุกร์นะคะ ก็ฝากทุกคนดูด้วยนะ ดูสดพร้อมกันวันศุกร์แล้วก็มี special วันเสาร์นะคะเอ่ออยากให้ทุกคนดูสดพร้อมกันนะคะ รายการจะได้มี engage มี rating เนาะแล้วก็ฝาก react แล้วก็ recap ของช่องเราด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าการคอมเมนต์ของเราเนี่ยไม่ไม่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เห็นด้วยหรือว่าเห็นด้วยก็สามารถเม้นพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะแล้วแต่ว่าอย่าเม้นแรงนะคะ รับไม่ไหว <laughs> เม้นแบบน่ารักน่ารักเข้ามาเสนอความคิดเห็นกันเข้ามาได้เด่นชอบอ่านความคิดเห็นนะคะ ถึงแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะแบบว่าเอ่อวิจารณ์ไปมันอาจจะ มันอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกับคนอื่น อันนี้ก็ต้องขอน้อมรับไว้ในที่นี้ด้วย แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรอะยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยตีกันแค่นั้นเอง <laughs> นะคะ ก็มันที่เด่นเอ่อ recap ไปเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นของเราเพียงแค่คนเดียวนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าน้องๆเนี่ยเก่งมากแล้วโคโร choreograph ทั้งสองโรงเรียนของ อี พี นี้เนี่ยคือเก่งมาก ไม่รู้ว่าจะติอะไรจริงๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า คู่นี้แบบพูดง่ายๆว่าไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ ฉันอยากเจอแบบเนี้ยทุก อี พี รู้สึกแบบเหมือนเขาตั้งใจคิดงานจริงๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เด่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากดู recap เยอะๆด้วยนะ เพราะว่า reaction เนี่ยเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ให้ถึง สี่พัน ซับเร็วๆนะคะ เพื่อเป็นของขวัญให้กับช่องเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เด่นก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ